ภาพล่าสุด เขต ฐานทัพโผล่รายการดังเซอร์ไพรส์นางเอกคู่ขวัญตำนาน Y2K อดีตพระเอกดัง เขต ฐานทัพโผล่ร้องข้ามกำแพงเซอร์ไพรส์นางเอกคู่ขวัญ บัวชมพู ฟอร์ด คู่จิ้นละครเสน่ห์รักนางซิน ทำเอาช็อกตาแตกกันทั้งรายการเมื่อพระเอกหน้าเด็กตลอดกาลอย่าง เขต ฐานทัพได้มาเป็นนักร้องหลังกำแพงในรายการ The Wall Song เพื่อเซอร์ไพรส์อดีตนางเอกคู่ขวัญอย่าง บัวชมพู ฟอร์ด ในเพลงอันรู้ ด้วยคำใบ้หล่อ ขาว หุ่นดี ดีกรีระดับพระเอก ฉายาหน้าเด็กตลอดกาล งานนี้ทำให้บัวชมพู สามารถทายชื่อได้แม่นเป๊ะ เป็นการโคจรกลับมาเจอกันในรอบหลายสิบปี หลังได้ร่วมงานละครเรื่อง เสน่ห์รักนางซิน ออกอากาศทางช่อง 7 เมื่อปี 2548 ด้านหนุ่มเขตยังได้อัปเดตชีวิตว่าตอนนี้ผันตัวไปทำงานเบื้องเป็นกำกับเป็นหลัก มีรับงานแสดงบ้างบางครั้ง ทั้งนี้ยังได้โพสต์ข้อความผ่านไอจีระบุว่า นานๆจะออกรายการทีตื่นเต้นชะมัด ขอบคุณรายการที่เชิญมานะครับ ขอบคุณบัวชมพูที่ยอมร้องเพลงด้วย และขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ฟังจนจังหวัดจันทบุรีเพลงเบอร์ร้องข้ามกำแพงเบอร์ป้าป่าดีจ้าเบอร์ป้าป่าสู้สู้